โอ้ย ทำไมปลุกมาตอนตี 4เนี่ย เสียเวลา ลืมไปวันนี้สอบนี่นา 7:30 ถึง 9 โมง เพราะจะปิดเทอมแล้วนี่นา ใส่แว่นตา ตึกตึก ทบทวนบทเรียน เขียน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  เสร็จ เจ้าเกรด A ฉันขอให้ฉันได้เกรด A นะ เหมือนเจ้านั่นแหละ วันนี้ขอไม่อาบน้ำนะเพราะรีบ ใส่เสื้อกันหนาวไปเนี่ยแหละ เพราะว่าเราอยู่มหาลัยเดี๋ยวจะขึ้นปี 2แล้ว เพียงแค่เอาสมุด เจ้าหมาน้อย โทรศัพท์ ไปเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อย่าลืมกุญแจบ้าน และขวดน้ำนะ เดี๋ยวหิวน้ำตายแน่ ไปละนะ ขับรถถึงโรงเรียนตั้ง2 ชั่วโมง เกี้ยมอี นี่ ฉันให้เธอ อ๋อ ฉันเกรงใจ อ๋อจ้ะ ทำไมแกพูดแบบนั้นล่ะ ทุกคนคะเรามีการเปลี่ยนแว่นตากับครูนะคะ เพราะเห็นว่ามันสวยดี ต่อเรื่อง สวัสดีจ้ะนักเรียนทั้งสองคนนะจ๊ะ เพื่อนๆเนี่ยเขาสอบกันหมดแล้ว แต่พวกเธอลาครูก็เลยมาให้มาสอบอีกครั้งนะจ๊ะ เตรียมสมุดขึ้นมาจ้า ค่ะ ดินสอด้วยนะจ๊ะลูก เริ่ม การสอบเดี๋ยวครูจะจดบนกระดานนะจ๊ะ แล้วก็จดตาม นี่สเกลิต้าเอามา อือหือ สูตร ฉันไม่ได้เรียนสูตรนี้กันหรอกจ้า <laughs> คอมพิวเตอร์ของนักเรียนเมื่อวานกาแฟนี่ก็ไม่ทิ้ง ลืมก็ลืมเนาะค่ะ เดี๋ยวครูก็จดนะจ๊ะ อุ้ยฉันจดผิด เดี๋ยวก่อน โอ้ย บรรทัดนี้เนาะ โอเค ความหมายของ A เท่ากับข้อใด เอ้ย ไม่ใช่ ความหมายของ A ยกกำลัง c 2คืออะไร ตอบอันนี้ละมั้ง มันคืออะไรอะจดมั่วแล้วกัน ขีดเส้นใต้ชีดเดี๋ยวครูจะงงเอา ขีดเส้นก่อนจึ๊บน่าจะประมาณนี้ เวลาผ่านไป2 ชั่วโมง จากวิทยาศาสตร์นี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวนักเรียนรอครูสัก 50 นาทีนะจ๊ะ อนุญาตให้เปิดโทรศัพท์จ้ะ เย้ เล่นคอม โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คุณผอคะ อันนี้ของเด็กหญิงตึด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 เกี้ยมอี อันนี้เด็กหญิงสเกลิต้า เชิญผอตรวจนะคะ นักเรียนเก่งจังเลยนะคะ เกรด A บวกไปเลยจ้ะ คนนี้ได้เกรด C นะคะ ผิดอยู่1ถึง2บรรทัด นักเรียนชั้นเฮ้ยค่ะ เดี๋ยวดิฉันผอช่วยดิฉันยกไปหน่อยนะคะเพราะเดี๋ยวดิฉันยกหนังสือเองค่ะ เดี๋ยวมันหนักนะคะคนถือกระดาษบางๆของคุณไปแล้วกันนะคะอ๋อค่ะนักเรียนสวัสดีผออุ๊ยผอมาเฮ้ยผออีกสเกลิต้า เดี๋ยวครูบ่นแกนะ ลืมไป สวัสดีค่ะ คุณผอสวัสดีค่ะนักเรียน คือหนังสือจ้าหนังสือจ้าไอ้แป๊บนึงนะ ทุกคนเมื่อกี้เพื่อนเรามา ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเคค่ะ คนที่ได้เกรด A เกรด C เกรด C คือเด็กหญิงสเกลิต้า เกี้ยมอีได้เกรด A บวก ไม่นะ เกรด A ค่ะ เนื้อหาฉันคงทบทวนมาดี หนูจะเก็บไว้ในกล่องเกียรติบัตรค่ะ ยินดีมากค่ะ เอ๊ะ เอเลี่ยนบัง นี่ออกไป ยินดีด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหมีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย